ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ผี ตู้ เย็น เย็นมากเลย หลอนนะเนี่ย เรื่องราวของผีตู้เย็นวันนี้ เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูก วันนี้ ตู้เย็นที่อยู่มานานเกือบสิบปี ถึงเวลาหมดสิ้นอายุขัยแล้ว แม่ จึงเสนอว่า เธอนั้นจะออกไปซื้อตู้เย็น พ่อจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อตู้เย็นนะ เพราะว่าตู้เย็นมันเสีย ซ่อมแล้วซ่อมอีก จนมันพังไปหมดแล้ว อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว อย่าลืมหาข้าวหาปลาให้ลูกกินด้วยล่ะ ได้เวลาออกไปเลิงล่าข้างนอกแล้ว ดูสิ ตู้เย็นเนี้ย อยู่กับเรามาเป็นสิบปี เพิ่งจะมาเสีย แต่ก็ดีแล้ว เราจะได้ตู้เย็นใหม่ที่สดใส และไฉไลกว่าเดิม เก่าก็เก่า เฮ้ย ดีใจจังเลย จะได้ตู้เย็นใหม่ ฉันฝันมานานแล้วนะเนี่ย อยากจะได้ตู้เย็นที่มันใหญ่ๆ จุเยอะๆ รีบๆกลับนะครับแม่ ซื้อขนมมาฝากผมด้วยนะ ณ ร้านขายตู้เย็นแห่งหนึ่ง
เฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ มีใครอยากจะซื้อตู้เย็นเพิ่มล่ะ ดูสิ นอนแอ่งแมงตั้งหลายอัน เฮ้ยเดือนนี้ขอให้ขายได้บ้างเถอะนะ จะกินแกบอยู่แล้ว เฮ้ย ลูกค้ามาพอดีเลย สาธุ ขอให้เธอซื้อเถอะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า ซื้ออะไรดีคะ
อ๋อ มีหม้อหุงข้าวหรือเปล่าคะ แหม มาร้านขายตู้เย็น ก็ต้องซื้อตู้เย็นสิคะ ไอหยอกหยอกหยอก หยอกเล่นนะคะ หืม อย่าตบนะคะเนี่ย พอดีว่า อยากจะได้ตู้เย็นที่มันสวย ใหญ่ คุ้ม และก็ถูกที่สุดในร้านนะคะ มีหรือเปล่าคะเนี่ย ขอแบบสีไม่เหมือนใคร รักโลก โอ้โห เปิดเองได้ด้วยเหรอคะเนี่ย สุดยอดไปเลยนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะคะสีเขียวเนี่ย ธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ
รุ่นนี้ล่ะคะสี่สีสี่สไตล์ ยี่สิบคิว สองหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้า แต่ถ้าไม่ชอบเดินดูก่อนได้นะคะ มีหลายรุ่น แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ เราจะเลแล้วค่ะ เหลือ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะคะ ถูกมากเลยใช่ไหมคะ สนใจหรือเปล่าคะ
เหลือแค่หมื่นนิดๆเองเหรอคะ สนใจมากเลยค่ะ แต่ว่าฉันชอบสีชมพูนะคะ มีหรือเปล่าคะ ตู้เย็นสีชมพูนะคะ อ้าว เจอพอดีเลย ตู้เย็นในฝัน สีชมพูหวานแหวว เหมาะกับผู้หญิงอย่างฉันมาก ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
เอ่อ ตัวนี้เหรอคะ เอ่อ ยี่สิบห้า คิวก็ สามหมื่น นะคะ แต่ว่าติดจองนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้มาเอานะคะ
ยี่สิบห้าคิว สามหมื่นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นขายต่อให้ฉันนะคะ ฉันให้พิเศษ สี่หมื่นเลยค่ะ สนใจไหมคะ
แต่ว่าลูกค้าจองแล้วนะสิคะ ฉันเกรงว่าจะให้ไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่ได้นะ ฉันชอบสีชมพูมากเลยอะ ถ้าไม่ได้ ฉันต้องเสียใจแน่ สี่หมื่นห้าค่ะ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นได้เลยค่ะ สี่หมื่นห้าก็สี่หมื่นห้าค่ะ เฮ้ย ขอโทษด้วยนะคะ คุณแป๋วแหวว คุณตายไปแล้ว คุณก็ไม่มาเอาสักที ฉันขออนุญาตขายก็แล้วกันนะคะ เฮ้ย ถ้าคุณจะหลอก ก็ไปหลอกคนซื้อนะคะ อย่ามาหลอกฉัน
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ฉันจะรออยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้า แวะมาใหม่นะคะ โชคดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับตู้เย็นนะคะ เฮ้ย โล่งอก ถ้ายังไง สามีคุณแป๋วแหววมา ค่อยคืนเงินก็แล้วกัน อืม
และแล้ว เธอก็ได้ตู้เย็นกลับมาบ้านสมใจ ทั้งสี ทั้งขนาด เธอชอบมาก กินข้าวกันอยู่หรอคะ ฉันได้ตู้เย็นมาแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ สวยถูกใจจริงๆ กินข้าวก่อนสิคุณ ผมทำเผื่อด้วยนะ เนี่ย ของโปรดลูกๆ และก็ของโปรดคุณด้วยนะ มาสิ นั่งลง ไม่ดีกว่าค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ย ตู้เย็นเมื่อไหร่จะมาสักทีนะเนี่ย เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทำไมไม่มาอีก นานจังเลยอ่ะ เฮ้ย เบื่อจัง และแล้วตู้เย็นของเธอก็มา ติดตั้งเรียบร้อย เธอเช็คทุกอย่าง ข้างในไม่มีอะไรเสียหาย ข้างนอกดูดีมาก
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ จัดของจัดของ อืม ไม่ได้กิน ขอแค่ได้ดูก็อิ่มแล้ว เฮ้ย มีอะไรหยิบกินได้เลยนะจ๊ะลูก ตู้เย็นมาแล้ว หลังจากได้รับตู้เย็นมาเพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ระหว่างที่ทั้งคู่นอนอยู่ ก็เหมือนจะมีเสียงอะไรบางอย่าง อยู่ข้างล่าง เสียงอะไรนะ คุณคะ เหมือนจะมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ลุกไปดูหน่อยสิคะ ไม่เอาอ่ะ ผมง่วงนอน นอนต่อแล้ว คุณอยากจะไปดู ก็ลุกไปดูเถอะ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย หรือว่าลูกๆ แอบไปกินอะไรในตู้เย็นนะ เฮ้ย น่ากลัวจัง บอกให้มาเป็นเพื่อน ให้มาเป็นเพื่อน ก็หลับซะได้ ลูกหลับเหรอ แล้วนั่นมันเสียงอะไรนะ ดังด้วยสิ เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างเลย ด้วยความสงสัย ก้อย จึงเดินลงไปดู ตกใจหมดเลย เจ้านาฬิกานี่ มาตีอะไรตอนนี้นะ เฮ้ย นอนดีกว่า กลัวผีแล้วนะ เธอรีบขึ้นบ้าน เพราะเธอก็กลัวผีเหมือนกัน เฮ้ย เสียงอะไรนะ ไม่มีอะไร นอนก่อนดีกว่า แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น คืนแล้วคืนเล่า ที่เธอต้องตื่นขึ้นมากับเสียงอะไรบางอย่าง และตื่นเช้ามา เธอก็ต้องเห็นสภาพของตู้เย็น ที่ของในตู้เย็นหายไป และมีของกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น เธอจึงได้นำเรื่องนี้มาปรึกษาสามีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นแบบนี้เกือบทุกคืนเลยเหรอ ใครกันนะ หรือว่าจะเป็นโจร สามีของก้อยจึงตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบ้าน และสิ่งที่เขาเห็น เขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เขาจึงชวนก้อยให้มาดูด้วย ทำหน้าแบบนี้มีผีใช่ไหมคะ บอกบอกมาเลยค่ะ คุณดูเอาเองก็แล้วกันก้อย ดูสิ นี่ไง ผีตู้เย็นของจริงเลย เธอนอนละเมอเหรอก้อย โอ้โห กินอย่างเมามัน กินทุกอย่างที่มันอยู่ในตู้เย็นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เธอบอกจะไดเอทไม่ใช่เหรอ ฮะ ก้อย เฮ้ย เห็นหรือยัง ผีตู้เย็นของเธอน่ะ ดูสิ นี่ ฉันนอนละเมอ ลงมากินทุกคืนเลยเหรอคะ เฮ้ย สงสัย ฉันจะอยากไดเอทมากเกินไปนะคะ ขอโทษนะคะ เรื่องนี้ไม่มีผีค่ะ <laughs> ขอโทษจริงๆ ฉันเอง ก็บอกแล้วไง ต้องไดเอท กินตามสบายเลย ยังจะดีสักกว่า ที่จะให้หิวแบบนี้เข้าใจไหม เฮ้ย ผีตู้เย็น หวังว่าจะเป็นหนังผีแห่งปีนะคะ กลัวหรือเปล่าเอ่ย โอเคค่ะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ผีตู้เย็น